สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาพูดถึงตัวชุด combo Keyboard และ Mouse นะครับผมจากค่าย Logitech นะครับผมโดยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Wireless แล้วก็ได้ชื่อว่ารุ่น Quiet นะครับก็คือเป็นรุ่นเงียบเน้นความเงียบเป็นหลักฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเงียบกันขนาดไหนนะครับผมโดยตัวแรก Keyboard นะครับผมเป็น Keyboard รุ่น K235 นะครับผมเป็น Keyboard Full Size นะครับผมก็ไซส์มาตรฐานมี numpad มีฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็มาตรฐานทั่วไปก็เป็นสีดำนะครับก็เขาโปรโมทได้ว่ากันน้ำได้นะครับผมก็ วัสดุก็โอเคนะดูทนทานดีแล้วก็น้ำหนักก็กลางๆไม่ได้หนักไม่ได้เบาอะไรมากขนาดนั้นปรับความสูงได้2ระดับนะครับผมมีขาอันนี้ตรงนี้ ก็จะเป็นปุ่มไม่ใช่เป็นปุ่มเป็นที่ใส่ถ่านนะครับผมถ่าน Triple A 2ก้อนนะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็เป็น Keyboard มาตรฐานแล้วกัน ส่วนเรื่องความเงียบ คือ จากความรู้สึกผมเนี่ยคือเราคาดหวังกับความเงียบของมันไปค่อนข้างเยอะแต่มันก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นแบบไม่ได้เงียบกริบนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกับ Keyboard ทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็คือถือว่าเป็น Keyboard ที่เสียงเบามากๆผม ครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงคือไม่มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดเนาะ นะครับผมไม่รู้ปิดกันยังไงนะครับผมคือถ้าเสียบไอตัว USB สัญญาณไว้ก็จะเปิดค้างไว้ตลอดเนาะ แล้วก็ถัดมา Mouse นะครับผม Mouse เนี่ยเป็นรุ่น M330C นะครับผมเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมซื้อคอมโบชุดนี้เพราะว่ามันได้ชื่อว่าเป็น Mouse ที่ค่อนข้างเงียบ นะครับผมยินไหมเลย คือแทบจะไม่ได้ยินเลยก็เป็นรุ่นที่เขารีวิวกันว่าเงียบมากๆนะครับผมแล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็จะเรียบๆธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรมาก ถ้าเทียบกับผมแล้วเนี่ยคือผมมือใหญ่นะครับมือผมยาวมันก็จะถือว่าเล็กไปหน่อยแต่ว่าใช้ทำงานออฟฟิศ ก็ไม่เท่าไหร่ นะครับผมก็มีใส่ถ่าน double A 1ก้อนแล้วครับผมแล้วก็มี ไอตัว USB รับสัญญาณเล็กๆตรงนี้เก็บไว้ตรงนี้ได้ฟ้าบนะครับผมมีปุ่มเปิดปิดนะครับถ้า on จะมีสัญลักษณ์สีเขียวปิดเป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับผมดีมาก บางทีคนเบลอๆเนาะ ครับผมก็ถือว่าเงียบคือถ้าซื้อเพราะความเงียบเนี่ยคือซื้อเพราะนี้ได้แน่นอนคุ้ม ครับผม แล้วก็วิธีการใช้งานก็ง่ายก็แค่เสียบไปตัว USB เมื่อกี้เข้าไปปุ๊บ ใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver อะไร นะแล้วก็อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อคือตอนแรกที่ผมซื้อเนี่ยไอตัว USB อะครับผม คือเขาไม่ได้แถมมาให้ ภายในตัว Mouse นะมันติดอยู่ที่ฝากล่องถ้าคนที่ซื้อ สังเกตด้วยแล้วก็เอามาใช้ตอนแรกผมนึกว่าผมไม่ได้ตัวรับสัญญาณแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่กับตรงฝากล่องฝาเปิดนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตกันด้วยนะครับผมก็นี่ครับคร่าวๆสำหรับ ชุดนี้ MK315 นะครับผมก็สำหรับ ผู้ที่ต้องการจะใช้เนี่ยก็ผมแนะนำให้เป็นคนที่แบบ ใช้ในบ้านนะครับผมแบบบางทีอยู่กับคนอื่นใช้กับอยู่กับภรรยาอยู่กับแฟนอยู่กับลูกเนี่ยเอาตอนนอนเราต้องทำงานนะครับผมตัว Keyboard กับ Mouse ชุดเนี้ย ลดความดังของเสียงได้เยอะนะครับผมผิวสัมผัสอาจจะไม่ได้เป็น gaming เนาะเป็นแบบสำหรับคนทำงานถือว่าโอเคนะครับผมให้ผ่าน มาตรฐานทำงานเรียบนะครับผมราคาก็ประมาณสัก 1,099 เนาะที่หน้าร้าน เสียดายไม่มีสีให้เลือกเป็นสีดำอย่างเดียวนะครับผมก็ คร่าวๆนะครับสำหรับ combo ชุดนี้นะครับผมก็ผมส่วนตัวก็ใช้สำหรับทำงานอยู่ที่บ้านครับถือว่าโอเคมันเป็น wireless ด้วยเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวตัว combo ชุดนี้ถ้าไงก็ชอบรบกวนกดไลค์นะครับผมสำหรับรีวิวครั้งต่อไปขอบคุณครับบ๊ายบาย